โอ้โอ้ โอ้ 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 ขอกุศล ผลบุญที่ ทำนี้ จงเป็นที่ ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหน จงสำเร็จแก่ญาติมิตรทุกทุกคน ที่เวียนวนตายเกิด กำเนิด มา สรรพสัตว์ทุกทน เทพารัง จงประจักษ์ในกุศล ผลบุญนา พ้นจากทุกประสบสุขทุกเวลา สมดังพ่อศรัทธาสมดังแม่ศรัทธา โอทิศให้ด้วยใจ เธอ เหลียวจังว่า สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ข้าขอวิ่ง มันผ่านดวงวิญญาณ ผู้สิง สู่ หัวบ่นอ นี่คือเสียงผู้ ข้า ได้มาร้องแม่นโอลำ พระนี้เลิศลำรักษาเขตไว้แดนกลาง นี่คือเสียงของนาง ส่งไปถึงเจ้า เรือไปเนา ตั้งป่าเวอาอากาศอนุญาตยากันเทวทัน ให้ส่องน้ำ สิอยู่ดินอยู่น้ำอำห้องนอกองบึง อยู่ตามคึมดงนาป่าเล่าแก้มอ่อ ขอให้แท้ เจ้าเอาสารมาบอกข้า ดวงวิ ญาณ คุณตาเส คุณยายวัน ในสำเร็จวงมหาไทย ในจารึกวงสูงเนิน ในรุ่งโรจน์สายสับเจ้า ให้เห็นหัวข่าวดี หรืออยู่ที่พี่พี่ดีอกไว้สงสารหนอพ่อหนอหนอแม่หนอ พยากรรมพยามาร ให้ลองเป็นเว้าไอ สุภาพรขอวันไหวพระยากรรมแม่น้ำปอย ได้ยินเสียงข้าน้อยวอนไหวให้ปล่อยมา พวกพ่อลุงและแม่ป้าได้สั่งก่อไว้กองบุญ เพื่อเป็นทุนเป็นทรัพย์ไทยทอนแล้วเด้อเจ้า มากินเบียร์กินเหล้าหวานข้าว อาหารแจกไทยแขกมา ทั่วมา งานเจ้าได้เฮ็ดบุญ ให้มากินข้าวปูน ข้าวปุ่นบุญแจกกันกุศลเด้อคุณตาเซ คุณยายวันวงมหาไทยเด้อ นายสำเร็จวงมหาไทยเด้อ นายจารึกวงสูงเนินนายรุ่งโรจน์สายสาพร้อมด้วยญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไปแล้วเด้อ ให้มากินข้าวปูน ข้าวปุ่นบุญแจกกันกุศล จากผลทานที่ทำไป ไทยทอนในตอนเสา อย่า ไปเงาไปง่วงกลางให้แก่หมูกา เด้อคุณตาแสคุณยายวันนายสำเร็จวงมหาไทยนายจารึกวงสูงเนิน นายรุ่งโรจน์สายซับเออ อย่าไปเงาไปง่วงกลางให้แก่หมูกาเด้อบ่เด้อ เด้อแม่เด้อ อย่าไปเงาไปง่วงกลางนา มาสีเฮา บังเป็นเงาหลอห่ม คนสิได้ว่ากล่าวถึง หรือว่าป้าห้องตึงขาตีพึ่งน้ออาศัย น้ำฝนไหลตกแห้งแม่นบ่มีเงินสด มีลาอีกคนที่เคยพอ ความดีที่เจ้า ก็ พ่อแม่เอ้ยอยู่เลี้ยงเด้อเจ้าได้พึ่งคุณ ดวงวิญญาณเจ้าก็จะได้บุญในหัวข่าวความดี ธรณีเป็นพยานข่าวสารในถึงที่ บนใดมีแนวของแนวข้าป่าไม่ใหญ่ ของไฟหนาวเรื่องอาไม่ขอให้ได้ว่าด่วนมา หรือเจ้าไปคอยตารับเศษนอกกองเหลือ ผู้เหลือเปื้อเขากินนั่งกลืนน้ำลาย เจ้า เรือไปโวยเขาน้องเขาพวกผีป่าบอกเขาสาวอภินองของเจ้าเพิ่นไทยทอน หนีจากความเดือดร้อนเดือดร้อนขึ้นไปสู่ เมืองสวรรค์ รับผลทานอยู่บนดินจังบินไปเมืองฟ้า พ่อศรัทธาในเราสร้าง คุณแม่สาดวงมหาไทยพร้อมด้วยญาติพี่น้อง ได้ทำสร้าง ทางทางเออ มอม ฟัง ให้สมบังเจ้าทุกท่าน วิญญาณเจ้า หายอยู่เย็น อ่อยให้ได้น้อง โอ้ยวิญญาณ เจ้า สาธุเด้อดวงวิญญาณ คุณตาแซคุณยายวันวงมหาไทยนายสำเร็จวงมหาไทยนายจารึกวงสูงเนินค่ะนายรุ่งโรจน์สายสับและญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไปแล้วทุกๆดวงวิญญาณถ้าดวงวิญญาณอยู่ที่แถนแดนใดนั้นขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทพเทวาอารักษ์จงเปิดปองให้ดวงวิญญาณทุกๆดวงที่ข้าพเจ้าเอ่ยนามจงมารับเอาผลบุญผลกุศลที่คุณแม่สหัสวงมหาไทยพร้อมด้วยญาติพี่น้องเมื่อนี้ได้สั่งนำกระทำบุญไปหาเออขอให้รับให้รู้ได้หู้ได้เห็นถ้าดวงวิญญาณของคุณพ่อคุณแม่มีความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์นั้นเด้อถ้ามีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไปขอให้ดวงวิญญาณขึ้นสวรรค์สันฟ้าสันเจ็ดดาวดึงด้วยเถิดสาธุ